วาระหนึ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่งของวันนี้นายกรัฐมนตรีได้เชิญรัฐมนตรีพรรคร่วมรัฐบาลและข้าราชการมาฉายภาพประเทศไทยเพื่อจุดไฟให้ประเทศไทยขับเคลื่อนไปข้างหน้าครับ
ถือว่าเป็นการประกาศ Vision Thailand ก็ว่าได้
ครับ
Vision Thailand เป็นการมองวาดภาพแนวนโยบายในระยะยาว ไม่ได้ระยะสั้นพูดถึง
อืม
digital wallet อะไรเป็นพูดถึงในระยะยาว ซึ่งแน่นอนครับ
ครับ
พอพูดถึง vision เนี่ยมันต้องตั้งคำถามก่อนว่า vision เราเป็นอะไรต้องมีคำถามก่อน
อืม ครับ
วันนี้นายกเริ่มจากการตั้ง แปด คำถาม แปดทำไมคำถามประเทศไทย
นี่คือตัวโจทย์ใหญ่ที่ตั้งถูกตั้งคำถามว่าทำไมประเทศไทยจึงขยับไปข้างหน้ายากครับแปดคำถามหลักๆหนึ่ง
ครับ อันแรกเลย
ทำไมประเทศไทยเป็นทำเลทองในสุวรรณภูมิเนี่ยแหละ
ครับ
แต่ยังไม่เจิดจ้าบนเวทีโลกเท่าที่ควร
อ้าวคำถามแรกแล้วนะ
คำถามนี้ก็ชวนคิด
อ่าเราต้องและวิชั่นต้องกำหนดออกมา
ต่อมาประเทศไทยเนี่ยมีทรัพยากรทุกด้าน
อืม
ที่ดึงดูดทุกทั่วโลกให้มาเที่ยว
แต่ทำไม
ในประเทศไทย แต่ทำไมจึงไม่ค่อยมีเทศกาลระดับโลกมาจัดที่นี่
เออ
เออ
ไทยเป็นแหล่งท่องเที่ยวอันดับแปดนะ
อ่า
แล้ว สองจุดสาม ล้านล้านนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
ของงบประมาณเลยนะท่องเที่ยวอ่ะก็สาม
อืม ประเด็นต่อมา เราเนี่ยมีผลผลิตทางการเกษตรที่ขึ้นชื่อมากมาย
อืม
แต่ทำไมทำไมจึงคว้าเบอร์หนึ่งประเทศส่งออกสินค้าทางการเกษตรของโลกไม่ได้โอ้โห
โอ้นี่จุกนะจุกนะ
มันยิง
คำถามนี้จุกมากนะ
มันยิงเข้าไปที่ ใจดำจริงๆและเป็นปมปัญหา
อย่าเพิ่งจบอย่า อย่าเพิ่งจุกยังมีจุกอีกเรื่องหนึ่ง
คำถามที่สี่ทำไมทำไมประเทศไทยที่เป็น อาหารและถูกปากของคนทั้งโลกอะนะ
ครับ
แต่ผู้ประกอบการยังร้องขอความช่วยเหลืออยู่ณปัจจุบันครับ
เออขายทั้งโลกทำไมผู้ประกอบการยังร้องความช่วยเหลือ
เออเออ
คำถามที่ห้าทำไมการเข้าถึงแหล่งทุนถึงยากเย็น ทั้งที่ไทยมีธุรกิจการเงินทันสมัย
เออ
นี่ไงทำไมเข้าถึงแหล่งทุนยากเย็น
โอ้โห นี่นายกตั้งคำถามแบบนี้อ้าวต่อมา
ประการที่หกประเทศไทยคือผู้นำการผลิตและส่งออกรถยนต์ของโลก
อืม
แต่ทำไมบางค่ายจึงคิดไปผลิตที่ประเทศอื่น
เออ
เอาละสิเป็นศูนย์กลางรถยนต์นะแต่ว่าบางค่ายจะทำที่อื่น
นี่ นี่ทำไมข้อที่หกข้อที่เจ็ด
ข้อที่เจ็ด ข้อเจ็ดทำไมเรายังไม่มีอุตสาหกรรมด้านบริการสาธารณสุขระดับโลกนะทั้งที่ชาวต่างชาตินิยมเข้ามาใช้บริการการแพทย์ในไทยอ่านี่จริงไหมจุกไหม
นี่ จริง
จุกนะ
อ้าวประเด็นที่แปดครับที่ตั้งคำถาม
ชาวต่างชาติ ประเด็นที่แปดทำไมบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำของโลกจึงเข้ามาลงทุนในไทยน้อย นะ
อืม
ทั้งที่คนไทยมีฝีมือระดับแชมป์นวัตกรรมนานาชาติมากมายเอาละสิ
นี่คือแปดประเด็นที่นายกรัฐมนตรี
ครับ
ยกขึ้นมาตั้งคำถามที่ท้าทายต่อคำตอบของระบบการบริหารจัดการประเทศของไทยครับ
แน่นอนครับเมื่อมีคำถามทั้งแปด วิชั่นประเทศไทย การที่จะเอาไทยนะฮะให้ไทยผงาดในเวทีโลกนั้น
ครับ
วางไว้แปดโอกาสฮะแปดโอกาสที่ไทยผงาดในเวทีโลกครับ
เออแปดโอกาสนี้จะเป็นจุดท้าทายถ้าหากว่าเราขับเคลื่อนนโยบายไปบนความท้าทายแรก
ครับ
ท้าทายแรกคืออะไร
tourist ครับ
Tourism Hub
อืม
ศูนย์กลางการท่องเที่ยว
อ่าใช่
นี่หนึ่งนะ ต่อมาโอกาสต่อมา Wellness and Medical Hub ครับ
เออ
ประเด็นต่อมาคือ Agriculture and Food Hub ครับ
ครับ ภาคเกษตรเรา
ภาคเกษตรและอาหารครับ
ครับ
Aviation Hub ครับศูนย์กลางด้านการบินเราเคย
การบิน ครับ
ติดท็อป สิบ ของสนามบินของโลกครับปัจจุบันหล่นพลุดไปไหนไม่รู้
อันที่ห้า
Logistic Hub ครับ
เป็นได้ครับ
Future Mobility Hub ครับ
ว่าด้วยรถยนต์
Digital Economy
นี่เราก็เป็นได้ครับและ
สุดท้าย
โอกาสที่แปดก็คือเรื่องของ Financial Hub นะการเงินเป็นศูนย์กลางการเงินในภูมิภาค นี่คือแปดโอกาสที่นายกมองว่าเป็น Vision Thailand จะทำให้ไทยเนี่ยผงาดในเวทีโลกครับ
เรื่องการเฟ้นหาซอฟต์พาวเวอร์ก็เป็นเรื่องสำคัญเป็นนโยบายหลัก ของรัฐบาลนี้ ซึ่งพวกท่านในที่นี้ท่านรัฐมนตรีทุกท่านเห็นด้วย แล้วก็ร่วมมือร่วมใจกันผลักดันให้เกิดขึ้นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างเช่น มวยไทยเนี่ย เป็นอะไรที่สามารถผลักดันได้อย่างง่ายมาก เพราะว่ามวยไทยเป็นการใช้ทับศัพท์มีคำว่าไทยอยู่ มีคำว่าไทยอยู่นะครับยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่น ค่ายมวยใน ประเทศอังกฤษเนี่ยมีค่ายมวยไทยอยู่ หกพัน ค่ายตามที่ผมได้บอกมานะครับสมมุติว่าเป็นการพูดเกินเลยไปอย่างน้อยสองในสามเนี่ยมีแน่นอน สี่พัน ค่ายเนี่ยต้องมีแน่นอนที่อังกฤษอย่างเดียวที่อังกฤษอย่างเดียว สี่พัน ค่าย เอาง่ายๆเลยครูมวยไทยที่สามารถออกไป สร้างอาชีพเอาเงินกลับให้ประเทศอะมากขนาดไหนถ้าเราสนับสนุนเรื่องพวกนี้ เราจะต้องชวนเชิญ ให้ชาวโลก มาเที่ยวเมืองไทย โดยการที่เราจะจัดงานศิลปะวัฒนธรรมคอนเสิร์ตระดับโลก ผลักดันโดยรัฐบาลเรามีศักยภาพประเทศเราประเทศไทยมีศักยภาพสูงซึ่งเราอยากจะดึงพวกนี้ขึ้นมาให้ชาวโลกได้เห็นได้เห็นว่าเขาควรจะมาที่นี่นะครับเรื่องที่สอง ซึ่งก็เกี่ยวข้องกับ tourism บ้างนิดหน่อยนะครับเป็นเรื่องของศูนย์การดูแลรักษาสุขภาพและการพยาบาล ทุกท่านครับ การพยาบาลไทย นะครับการดูแลเรื่อง สาธารณสุขไทยนะครับ ถือว่าเป็นประเทศระดับต้นๆของโลก มีนักท่องเที่ยวเข้ามาใช้จ่ายเงินหลายหมื่นล้านต่อปี โรงพยาบาลเอกชน ไม่ต้องเอ่ยชื่อหรอกครับโรงพยาบาลอะไร มีนักท่องเที่ยวจาก Middle East มาตลอดเวลา นะครับ มาดูแลรักษาตัวเองนะครับข้อดีชัดเจนครับ สถานพยาบาลที่เป็นระดับ World Class มีบุคลากรทางแพทย์แพทย์ที่เก่งชำนาญการมี service mind ที่ดี และที่สำคัญที่สุด ราคาที่เหมาะสม เมื่อเปรียบเทียบกับการไปเดินทางไปรักษาที่ประเทศอื่น ใครๆก็อยากมา อีกเรื่องที่สำคัญ pillar ที่ต่อไปก็คือเรื่องของ เอ่อ agricultural กับ food hub แน่นอนครับประเทศไทยเป็นประเทศที่มีเกษตรกรรมเกษตรกรรมนำนะครับเรามีประชากรหลายสิบล้านคนที่พึ่งอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีรายได้ต่ำ นะครับเปอร์เซ็นต์ contribute to จี ดี พี ก็แค่ แปดเปอร์เซ็นต์ เองนะครับเรามีวัตถุดิบที่ดีเรามีอาหารที่โดดเด่นล่าสุดก็มีนมครกนะครับเคยเป็นแกงมัสมั่นเคยมีส้มตำนะครับเรา ไม่ใช่เพียงแต่แค่ผลิตอาหาร raw material อย่างเดียว เรื่องของการยอมรับจากทั่วโลกไม่ว่าสถาบันมิชลินเองซึ่งเราก็ได้มิชลินกี่ดาวก็ว่ากันไปนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับเยอะไปหมดนะครับเดือนหน้าผมจะเดินทางไปยุโรปก็จะไปพูดคุยกับทางด้านบริษัทมิชลินที่ทำเกี่ยวเรื่องอาหาร เพื่อให้เขาทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ย ร้านอาหารดีๆในประเทศไทย ไม่ใช่มีแค่ภูเก็ตเชียงใหม่กรุงเทพ เรื่องต่อไปครับ เรื่องของ Aviation Logistics ครับ วิสารของประเทศไทย ไม่เป็นรองใครในภูมิภาคนี้ ยี่สิบ ปีที่แล้วเรามีการเปิดสนามบินสุวรรณภูมิ เป็นสนามบินที่ทันสมัยมากที่สุดแห่งหนึ่งในภูมิภาค ยี่สิบ ปีผ่านมาเราไม่มีการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเลย นะครับ ประชาชนที่อยู่รอบๆประเทศนี้รวมประเทศไทยด้วยมีสองร้อยแปดสิบล้านคนเกือบสามร้อยล้านคน ที่พึ่งสุวรรณภูมิให้เป็นจุดศูนย์กลางในการที่จะกระจายผู้โดยสารต่างๆนะครับ ประเทศไทยมีทั้งหมดอย่างที่ผมเรียนไปแล้วมีร้านอาหารมีโรงพยาบาลมีสถานที่พักมี วัฒนธรรมที่อยากให้คนเข้ามาท่องเที่ยว แต่ถ้าเรา imagine สิครับว่ายี่สิบปีที่แล้วเนี่ยถ้าเราวันนี้เราไม่มีสุวรรณภูมิเนี่ย ความแออัดของดอนเมืองมันจะรองรับได้หรือเปล่า ปีนึงเนี่ยยี่สิบล้านคนได้หรือเปล่าก็ยังไม่ทราบเลย นะครับ เพราะเรื่องของการอัปเกรด Aviation Hub ของเราเนี่ยในทุกๆมิติเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งประเทศไทย โดยสุวรรณภูมิ ต้องเป็น ฮับที่ใหญ่ที่สุดในโลกอันหนึ่ง ในระยะเวลาสี่ปีข้างหน้านี้ สามสิบปีที่ผ่านมาประเทศไทยได้ชื่อว่าเป็น Detroit of the East มีบริษัททั่วโลกหลายๆบริษัทที่มาลงทุนที่นี่สร้างโรงงานผลิตรถยนต์สันดาป โดยเฉพาะอย่างยิ่งญี่ปุ่นนะครับวันนี้ เราเองถือว่าเป็นประเทศที่สองที่มีโรงงานตั้ง อี วี ที่สูงที่สองในเอเชีย นะครับภายใต้การนำของ บี โอ ไอ กระทรวงพลังงานกระทรวงอุตสาหกรรมทุกท่านมีส่วนร่วมในการที่ทำให้ประเทศไทยมาอยู่ในวันนี้ได้ นะครับมีการลงทุนเป็นหลายๆล้านล้านนะครับ มอเตอร์โชว์ครั้งที่ผ่านมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรถที่ขายได้เป็นรถ อี วี โอกาสครับ โอกาสเท่านั้นเองครับที่เราไม่มีที่เราไม่ได้รับตรงนี้ประเทศไทยมีความพร้อม ในการที่เราจะก้าวสู่ยุคดิจิตอล ทำให้มีเจ้าสัวน้อย ในวงการ tech industry ได้ เรามีบุคลากร นะครับเรามีสถานศึกษา เรามี environment ที่เหมาะสม ธนาคารพาณิชย์ไทยแข็งแกร่งมาก กำไรเหมาะสม ดีด้วย นะครับเทคโนโลยีต่างๆของธนาคารไทยดีเยี่ยม รายใหญ่ๆรายกลางสามารถเข้าถึงได้ นะครับ แต่ทำไมเราสู้สิงคโปร์สู้ฮ่องกงไม่ได้ ประเทศเล็กนิดเดียว เกาะเล็กนิดเดียวค่าครองชีพก็แพงค่าที่อยู่อาศัยก็แพง นะครับเขาทำงานที่นั่นวันจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์มาที่ภูเก็ตมาที่กรุงเทพ เราต้องดูเรื่องภาษีที่มันซับซ้อนเราต้องดูเรื่องภาษีเราต้องดูเรื่อง หลายๆอย่างที่เอื้อเข้ามา ให้ประเทศไทย เป็นจุดศูนย์กลางในการ ทางด้านการเงินได้ Ease of doing business กฎกติกากฎหมายต่างๆเขตเศรษฐกิจพิเศษ เราจะยกระดับตรงนี้ให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางทางด้านการเงิน ทางกระทรวงการคลังเองซึ่งผมนั่งเป็นรัฐมนตรีอยู่ก็มีการผลักดันเรื่องนี้มีการแก้ไขกฎหมายเรื่องแวตเรื่องอะไรหลายๆอย่างซึ่งก็ พยายามทำกันอยู่นะครับทางกลตเองก็จะมีการตั้งแผนกขึ้นมาดูแลทางด้านนี้โดยเฉพาะ ทำให้มีการพัฒนา รูปแบบของสินทรัพย์ดิจิทัลให้ให้ทุกท่านเข้าถึงสินทรัพย์นี้ได้ขึ้นดีขึ้นมีธรรมาภิบาลที่โปร่งใสมีความเข้าใจในบริบทของ สินทรัพย์ดิจิทัลให้ได้ดีขึ้นนะครับ
แปดโอกาสฮะ
นั่นคือแปดโอกาสที่นายกรัฐมนตรีตั้งโจทย์ให้รัฐมนตรีให้บรรดาข้าราชการในกระทรวงทบวงต่างๆที่จัดการและบริหารประเทศอยู่แต่ประเด็นใหญ่ มันอยู่ที่ทำอย่างไรครับ
ครับ
วันพรุ่งนี้
เคลื่อนอย่างไรนะ
วันพรุ่งนี้นายกรัฐมนตรีจะมางานใหญ่ของฐานเศรษฐกิจครบรอบ สี่สิบสี่ ปีครับ
ครับ
และจะมาปาฐกถาพิเศษเป็น Special Keynote ว่าด้วยเรื่อง Thailand New Era ครับ
Thailand New Era นะฮะ
ก้าวใหม่ประเทศไทยจะเป็นอย่างไรเรามีโอกาสแล้วและเราจะก้าวไปยังไง ไปติดตามกันในวันพรุ่งนี้ตอนค่ำๆครับ
โอ้นี่พรุ่งนี้นะเจอกับนายกนะ
ครับ ใช่
อาจจะเห็นภาพนายกชัดเจนมากขึ้นหลังจากต่อยอดเรื่องของแปดโอกาส
อืม
อ่า
นอกจากนั้นนะพี่วียังมีสอง ซี อี โอหนึ่ง
อ่าฮะ
ซี อี โอ ด้าน อี วี ด้านพลังงาน ที่จะบอกว่าแล้วเราจะขับเคลื่อนประเทศไทยไปข้างหน้ายังไงอีกคนหนึ่งจะพากับดักว่าด้วยเรื่องแหล่งเงินไปข้างหน้าได้อย่างไร
ครับ